Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันในคลิปที่ 4 คลิปนี้ ก็ขอนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคจากสลากกินแบ่งรัฐบาล มาฝากท่านผู้ชม รวม 9 เจ้าด้วยกันค่ะ เจ้าแรก เจ้าพ่อปากแดง เด่น 7 รอง 8 3 ตัวให้ 372 684 2 ตัว 72 27 76 67 07 70 81 18 84 48 87 78 ข้อมูลที่ 2 เจ้าแม่ตะเคียน เด่น 5 รอง 4 3 ตัวให้ 954 658 140 347 2 ตัวให้ 5115 5445 5885 4004 4664 4774 ข้อมูลที่ 3 เลขแม่นบน แม่นล่างเด่น 4 2 ตัวให้ 44 45 49 3 ตัว 245 849 เด่น 9 2 ตัว 94 95 97 ข้อมูลที่ 4 ซุปเปอร์เฮงเฮงบอกบนบอกล่าง เด่นบน 4 40 47 3 ตัว 940 347 ล่างเด่น 3 35 37 ข้อมูลที่ 5 ซุปเปอร์แมน เด่นบน 8 บนเด่น 8 84 87 387 ล่างเด่น 5 54 58 ข้อมูลที่ 6 แป๊ะกง รัฐบาล บน 7 3 ตัว 470 278 7078 2 ตัวรัฐบาลล่าง 5 54 58 7 สิงห์ทองคำ เบอร์เหนือเด่น 4 3 ตัว 948 041 2 ตัวบน 41 45 48 72 73 79 เบอร์ล่างเด่น 5 51 54 58 ข้อมูลที่ 8 ลือลั่นสนั่นเมือง รวยบน 7 4 7 5 7 รวยล่าง เด่น 1 1 5 1 8 9 ข้อมูลสุดท้ายคือโค้งสุดท้าย เด่นบนให้มา 3 ตัวคือ เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 7 คู่สุดรวย ขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะ เพราะตัวเล็ก บน 50 52 54 56 70 72 74 76 เด่นล่างให้เลข 3 และ 6 และ 3 ค่ะ ระวังชุดเบิ้ล 3366 คู่สุดรวยล่างนะคะ 34 35 37 38 64 65 67 68 ข้อมูลเยอะก็ระวังเมาเลขกันหน่อยนะคะ ทางที่ดีก็พิจารณาว่าชอบของใคร หรือมีเลขในใจแล้วชนกับใคร แต่เลขชนก็ไม่ได้ว่าออกเสมอไปนะคะ แล้วหรือว่าตรงกับเจ้าใดก็ลองจัดไปค่ะ เพราะว่าบางทีอาจมีโชคจากตัวเลขก็ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ให้รวยรวยแล้วรวยอีกค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Stick by my side even when the world is caving in. Oh, oh.